ข้อคำถามเลยค่ะ
โอเคค่ะสามหนุ่มวันนี้มาขึ้นเวที Japan Expo
เป็นยังไงบ้าง
แล้ว
ครับ
บ้าง
ครับผมก็ยังสนุกเหมือนเดิมนะครับบอกเลยว่ายังเป็นอีกงานหนึ่งที่เป็นเรียกว่าเป็นความทรงจำที่ดีของเราเหมือนกันเนี่ยเพราะว่าเป็น stage แรกของเราด้วยตอนนั้นที่เรามาขึ้นกันตอนตั้งแต่ยังไม่มีชื่อวงเลย
ใช่
แล้วครั้งนี้เป็นครั้งที่สองที่พวกเราได้มานะครับก็มีการต้อนรับอย่างอบอุ่นที่ดี
อืม
คือจะบอกว่ายังจำภาพแรกที่แบบว่าเราห้าคนแบบเดินที่เป็น blocking สวนกันขึ้นมา
อ่า
เป็นภาพแรกที่เราได้เห็นแบบแฟนคลับ
ครับ
ตอนนั้นเราก็ยังไม่มีชื่อแฟนคลับของพวกเรายังไม่มีชื่อ LAZER เลยอะไรแต่ว่า
ยังไม่มี
มาให้กำลังใจกันแบบล้นหลามมา ซึ่งวันนี้มันก็เป็นอีกหนึ่งขั้นแล้วที่เราเป็นศิลปิน แล้วก็มีเพลงของพวกเราเอง เพราะว่าปีที่แล้วเรายังไม่มีเพลงเลยใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ก็เรียกได้ว่าเหมือนในตอนแรกเรายังเป็นเหมือนเพิ่งประกวดเสร็จแล้วก็ 5 คนมาขึ้น stage แรกเลยตอนแรกเราประกวดในรายการเราไม่เคยเจอใครเลย มาเจอรายการมาโทษครับ มาเจอแบบว่าเป็น Japan Expo เป็น stage แรกแล้วก็จนวันนี้นะครับอย่างที่บอกก็จริง ๆ เราก็ได้เจอกับจริงๆศิลปิน J-pop ด้วย
ครับ
โอ้โหเรียกได้ว่าเป็นมหกรรมที่สุดยอดมากๆเลยครับ Japan Expo
ครับ
แล้ววันนี้คือแบบว่าแฟนๆมากันแน่นแน่นมากสู้มากเป็นยังไงบ้างมาเจอ LAZER
ดีใจมากดีใจมากคือเราเห็นเขาในทุกงานที่เราไปอยู่นะครับก็เป็นห่วงเขาแล้วก็ขอบคุณเขามากด้วยที่มาให้กำลังใจพวกเราเยอะขนาดนี้นะครับใช่
ครับ
ใช่คือดีใจทุกครั้งที่อย่างที่ผมบอกไปว่า พอได้มาเป็นศิลปินนะครับ เราตั้งแต่ผมบอกไปให้สัมภาษณ์แรกๆเลยว่า อย่างผมเนี่ยแค่ได้ขึ้นเวทีได้ร้องเพลงแล้วมีคนฟังก็ดีใจแล้วแล้วเราก็ยังดีใจว่าเฮ้ย LAZER ยังตามเรามาอยู่ถึงแม้ว่า มันจะเป็นระยะเวลา1 ปีแล้วอะไรอย่างเงี้ยแบบเขาก็ยังตามเราอยู่เราแบบดีใจนะ
ครับ
ทั้งที่แบบมีแฟนเพลงใหม่ๆเข้ามาด้วย แล้วก็เป็นคนที่ตามมาตั้งแต่แบบตั้งแต่อยู่ Japan Expo อะไรอย่างเงี้ยมันทำให้เรารู้สึกว่าเอ้ยในอนาคตอะเราก็ยังอยากสร้างผลงานอะไรต่อไปอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับ แล้วก็จริงๆ บางคนแฟนคลับบางคนก็มารอตั้งแต่เช้าเนาะก็คือเรียกได้ว่าทุกคนแบบสปิริตเต็มที่มากเลยวันนี้พวกเราทั้ง 3 คนก็ส่งแบบสปิริตไปเต็มที่เหมือนกันแต่จริงๆ พวกเราก็มี 5 คนนะครับผมน้องน้องเล็กไดมอนด์กับเป็นต่อก็ส่งกำลังใจมาเหมือนกันนะครับผมมารวมกันพวกเรานะครับผมก็สนุกมากๆครับ
เราจะถามเลยว่าเมื่อกี้ที่เต้นเผื่อร้องเผื่ออีกสองคนแล้วเรียบร้อยแล้วใช่ไหม
โอ้โหดู
เรียบร้อยครับ
ดูจากเหงื่อของพวกเราได้นะครับผมเรียกได้ว่าถึงขั้นแบบถอดเสื้อจริงๆ เพราะว่าด้วยความที่แบบมันร้อนแล้วก็เราแบบใส่ energy แบบจัดหนักจัดเต็มมากๆ ก็คือ joy สุดๆ จนแบบเห็นแบบอะไรนะพี่เจลแบบยิ้มตอนร้องด้วยอะไรอย่างเงี้ยเออ
อันนั้นพี่เต้นผิด
อ๋อ
ก็อย่าไปบอกเขา
ไม่บอกเขาทำไมเอ
ก็คือมันเป็นวันนี้รู้สึกว่ามันเป็นอีก feel นึงที่สนุก
สนุก
ใช่ใช่
ซึ่งเราเชื่อว่าจริงๆ ถ้า 5 คนเราว่างมาพร้อมกันมันจะต้องสนุกกว่านี้แน่นอน
จริง
แต่วันนี้ก็เราก็เอาเพลงที่เรามีกัน 5 คนมาร้องกันแบบเต็มที่แล้วเราเชื่อว่าชีแสงที่ได้ฟังถึงแม้ว่าเราจะมี 3 คนนะก็มีความสุขแน่นอน
ครับ
อย่างเพลงล่าสุดกี่ล้านนะคะกี่สิบล้านนะคะ
14
14 ล้านแล้ว
14 ล้านเลย
14 ล้านวันนี้
ใช่ครับ
เป็นยังไงบ้างเป็นยังไง บ้างพูดถึงกระแสเพลง
อืม
ขอบคุณ
นี้หน่อย
จริงๆแล้วขอบคุณทุกคนที่ฟังไม่ใช่แค่ชีแสงไม่ใช่แค่ชาวเลเซอร์นะครับก็ต้องขอบคุณทุกคนที่แวะเวียนผ่านไปผ่านมามาฟังเพลงของพวกเรานะครับผมขอบคุณมากจริงๆที่ทำให้วันนี้เรามีเพลง14ล้านของตัวเองแล้ว
ครับผม ใช่ เรียกได้ว่า 14 ล้านวิวเนี่ยมันมีความหมายกับพวกเรา LAZ1 มากๆเลยนะครับเหมือนมันเป็นแบบเชื้อเพลิงกำลังใจนะครับผมแบบที่ความแบบตั้งใจของพวกเรานะครับผมทั้ง
ครับผม
5 คนแล้วก็มีทั้งทีมงานเองแล้วก็เบื้องลงเบื้องหลังอะไร คือมันรู้สึกมันอิ่มอกหัวใจอ่ะผมรู้สึกว่ามัน success แล้วก็ทุกคนชื่นชอบเพลงนี้พวกเราก็มีกำลังใจมากๆดีใจมากๆเลยครับผม
ดีใจครับ
แต่ยังไม่น่าพอเนาะยังไม่น่าพอไหม
วิ
โอ้โห
ยังไม่อยาก
เราไม่มีเราก็บอกเขาไปไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่มีครับตอนนี้ไม่มีฮะแต่ว่าถ้ามีแล้ว
เดียวนะ
อืม
ลองไปให้ถึงก่อน
อ่า
อ่า
เพราะว่าจริงๆในวาระสมมุติว่าถ้ามันถึง10 ล้านหรือวาระใหญ่ๆอ่ะที่แน่นอนคือเราจะต้องมาถ่ายรูปขอบคุณ
อ่า
อ่า
ผมว่ามันอาจจะเป็นอย่างนั้นอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่า
อาจจะมีคอนเทนต์อะไรหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยใช่
อืม อืม
ทุกคนมีความหวังแล้วนะ แฟนๆมีความหวังแล้วนะ
เดี๋ยวผมบังคับทีมงานเลยถ้ามัน20 ล้านอ่ะพี่ขอร้องไห้
จริง
ต้าอู่พูดแล้วต้าอู่พูดแล้วเนี่ย
อ่า
digital footprint ด้วยช่วยด้วย
กี่กล้องนะ
อืม
ประมาณ 250กล้องอ่ะต้องมีอะไรล่อชีแสงแล้วแหละ20
เยอะด้วย โอ้
ล้านไว
ก็อยากให้ถึงก่อนวันที่ 11 มีนาคม
นะครับ
เออ
ก่อนวัน
เป็นของขวัญพวกเรา
ก่อนวันคอนของ
อืม
ก่อน
พวกเรานะฮะ
ใช
ใช่ก่อนวันคอนเป็นแบบมันเป็นถ้าเป็น
่
feel แบบว่ามหาวิทยาลัยหรือว่าโรงเรียน high school ก็เป็น feel แบบว่าของขวัญก่อนวัน prom
อ่
ใช
แล้
่
า
วพวกเราจะแบบจับมือพวกคุณไปมีความสุขกันในคืนนั้น
ใช่ครับผม
ซึ่งล่าสุดก็คือ
โซเอาไปแล้วตั้งแต่วันขายบัตรวัน
ครับโซเอาแล้ว
ตกใจมาก
แรกเลย ตกใจ
จริง
ตอนแรกนอนอยู่ตื่นมา
ไหนตกใจยังไง
เฮ้ยไม่ใช่ตอนแรกนอนอยู่
อุ๊ย คุณพระอ๋อไม่ใช่
โอเคโอเค
เป็นการ tie-in เพลงเรา
โอเค
ไทยเลยอ๋อโอเคตอนนั้น
โดย
เออ
นอนอยู่ไม่เล่าแล้ววันนี้ นอนอยู่แล้วตื่นมาประมาณตอนนั้นประมาณ10 โมง 10 นาที15 นาทีอะไรเงี้ยแล้วก็เข้าดูทวิตเลย
อ่า อืม
มีคนบางคนแบบกดไม่ได้แล้วอะไรเงี้ย
ใช
กดไม่ได้แล
ก็ตื่นตก้
่
ว
ใจเหมือนกันตกใจเหมือนกันที่มันเต็มไวขนาดนั้นใช่
เพิ่มไหมเพิ่มไหม
อืม จริงๆเดี๋ยวต้องรอประกาศจากทาง Official นะผม
ใช
LAZ1 Official นะครับ
่ ครับ
ใช่
เรียกได้ว่านั่นแหละติดตามนะครับใครยังไม่ได้ติดตามก็ไปกดติดตามกันได้นะครับ
ใช่แบบนี้ต้องรอประกาศนะครับเพราะว่าถามว่าใจอะอย
ใช่
อยากแสดงเพิ่ม
ากให้มีครบๆเลยอยากจริงๆวันหนึ่งเล่น5 รอบยังได้เลย
เออ
จริงเหรอ
แต่ว่ารอบมันไม่ถึงนะ
จริงเหรอ
เออ
พูดเลยจริงไหมนะจริงไหมนะต้าอู๋แล้วรอบที่3ก็จะแบบเปียกๆนิดนึงอะไร
พูดแล้วนะ จริงแล้วนะ รอบที่ห้า
เปียกนิดนึงอ่า
เป็น wet look แต่ว่าก็ขอบคุณด้วยเพราะว่าอย่างพี่ต้าอู๋ก็คือตื่นเช้าแล้วก็พอเราตื่นมาแล้วเราแบบเข้าไปดูในแฮชแท็กอย่างเงี้ย
อืม
แล้วเราก็พิมพ์ไปว่าสถานการณ์เป็นไงบ้างอะไรทุกคนก็แบบพิมพ์กันสนุกมากมันก็เป็นบรรยากาศก็ไม่เป็นไรนะสำหรับคนที่กดบัตรไม่ได้แล้วก็ดีใจกับคนที่กดบัตรได้ด้วยเอาเป็นว่าเจอกันวันที่ 11 มีนาคมแล้วเราเชื่อว่าในระหว่างนี้เนี่ยยังคงมีอะไรให้เราแบบว่าได้เจอกันอีกนะ
แต่ว่ามันไม่ได้แค่นั้นเนาะเราขึ้นแฮชแท็กขึ้นอันดับหนึ่งด้วย
ครับผม อ่า
อืม
ดีกว่าต้องขอบคุณแฟนคลับทุกคนเลยนะครับ
ครับผม
ที่ support พวกเรามาอย่างดีดูแลพวกเรามาอย่างดีตลอดเลยนะครับ
ขอบคุณมากๆครับ
แต่เราก็ส่องแฮชแท็กอยู่แล้วใช่ไหมคะส่อง
ส่องครับ
ครับ
บอกแล้วว่าพวกเราเป็นหน่วยแบบว่าสอดส่อง
สองครับ
ใช่หน่วยสืบค้น
ทางโซเชียล แบบว่า ดูหมดทุกซอกทุกมุมในแบบโซเชียลเลย
อ่า
อืมครับ
จริงๆเป็นคนที่แบบว่าเวลาว่างอะไรเงี้ยครับหรือว่าเวลาเดินทางหรือว่าเข้าห้องน้ำ
ครับ
เราจะชอบดูความเคลื่อนไหวเพราะว่ามันเหมือนได้ reflect ตัวเองไปด้วยว่าบางครั้งเราทำอะไรหรือว่ามีเทรนด์หรือมีอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยแบบชอบส่องไม่ได้แบบว่ายุ่งนะแบบบางทีเรื่องมันผ่านมาเองอะไรเงี้ยเหมือนที่ผมเคยพูดไป
อ่า เหมือนดู feedback อะไรอย่างงี้ว่าแบบกระแสต่อบรับเป็นยังไงบ้าง
ใช
อ่า
ซึ่งมันก็ดีดีมากๆเลยครับ
คนที่ได้บัตรไปแล้วก็ถือว่าเดี๋ยวเจอกันแต่คน
เจอกันครับ
อืมครับ
ที่พลาดเนี่ยบอกเขาหน่อยซิบอกคนที่พลาดหน่อย
ต้องมาลุ้นเลยพรุ่งนี้เลย
บอกคนที่บ้านอ๋อสำหรับ
เร็วๆออนหน่อยออนคนที่พลาด
ใครที่พลาดนะครับผมกับคอนเสิร์ต One LAZ1 Goodbye Party นะครับผมจริงๆก็
ออนอีกออนอีกออนอีก ออนอีก
อุ้ย ยังไงต้องทำหน้าเหรอ
ปอบเขาปอบเขา
ปอบ
ปอบปอบปอบ
เปิดรอบเพิ่มเลยเปิด
อ๋อ
ขอโทษนะ
รอบเพิ่ม
ก็จริงๆบอกว่าไม่เป็นไรนะครับผมก็จริงๆรอฟังข่าวดี
เอ้า
เราฟังอะไรแบบว่าแบบมีแบบอัปเดตอะไรตรงนี้นะครับผม
เอ้า อ่าเราฟังอัปเดต
เราฟังอัปเดต
เราฟังอัปเดตอะไรอย่างนี้นะครับผม
รอบ
เป็นกำลังใจให้นะครับ
ฝากเลยค่ะฝากพวกเราก่อนที่จะ
ฝากผลงานฝากผลงานนะ
ก็จริงพวกเรายังมีผลงานเพลงประกอบละครอีกเรื่องหนึ่งนะครับก็เป็นผลงานเพลงประกอบละคร
อืม พระนคร 2410 ครับผม
พระนคร 2410 นะครับกับเพลงที่มีชื่อว่าอุ๊ยคุณพระ
อุ๊ยคุณพระโอ้
โอ้
my god
ครับ ซึ่งจะฟังไปทาง Official นะฮะได้วันที่8
แปดวันที่8นะครับผม
ได้วันที่ 8เพราะว่าละคร
เออ
on แล้วนะก็จะมี่เสียงพวกเราประกอบแล้วส่วน
ใช
MV นะครับติดตามรอเร็วๆนี้แน่นอน
อืมครับผม
มาแน่บอกเลย
และสำหรับช่องทางอื่นๆครับพี่เจลครับ
อืม
ครับผมก็สามารถติดตามข่าวสารต่างๆของเราตารางงานหรือว่าคอนเทนต์ต่างๆนะครับผมจะอัปเดตผ่านทาง LAZ1 Official ทุกแพลตฟอร์มเลยครับ
ครับ
ใช่ครับผมก็สุดท้ายก็ฝากฟังผลงานของพวกเรานะครับไม่ว่าจะเป็นเพลงไม่ตอบเลยนะTest Me ถ้าถูกด้วยเพลงหนึ่งครั้งแล้วก็เพลงอื่นๆอีกมากมายรวมถึงคอนเทนต์ต่างๆได้ทางช่องทาง LAZ1 Official อย่างที่พี่เจลบอกเลยครับ
ครับ
ครับ
อืม
โอเค
ขอบคุณครับ
ครับผมสวัสดีคร
ขอบคุณนะครับ
ับ
วิดีโอค่ะวิดีโอ
ไปนี่เลยนี่เลย
bye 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 bye
หนึ่งสองหนึ่งสอง
ไล่มาเลยไล่
ซ้ายไปขวาหนึ่ง
หนึ่งสอง
มาเลยลูกไล่มาเลยไล่
สองสาม
มาเลย
bye bye น้องขา bye bye ครับ